เอาละวันนี้มาฟังนิทานกันดีไหมคุกกี้
เย้
เป็นนิทานคณิตศาสตร์ด้วยนะ
โอ้ย
นิทานเรื่องนี้ว่ากันว่าเล่ากันมาเกือบสองร้อยปีแล้วบางคนก็ว่าต้นฉบับมาจากชาวเปอร์เซียเรื่องมันมีอยู่ว่ามีชายชราคนหนึ่งเขามีลูกชายอยู่สามคนวันหนึ่งแกก็ตายแล้วทิ้งพินัยกรรมไว้แผ่นเดียวเขียนไว้ดังนี้ครับสมบัติที่พ่อมีคืออูฐรูปงามสิบเจ็ดตัวพ่อขอแบ่งให้ลูกทั้งสามดังนี้ลูกคนโต ชื่ออะไรดีวะสมมุติว่าชื่อชายใหญ่ก็แล้วกัน
ตั้งชื่อได้เปอร์เซียมาก
ชายใหญ่เจ้าจะได้อูฐไปครึ่งหนึ่งส่วนคนถัดมาชายกลางเจ้าจะได้ไปหนึ่งในสามสุดท้ายชายน้อยเจ้ายังเล็กเอาไปหนึ่งในเก้าก็พอ
เดี๋ยวก่อนนะ มีอูฐสิบเจ็ดตัว ชายใหญ่หารสอง ชายกลางหารสาม ชายน้อยหารเก้า มันหารไม่ลงตัวเลยนี่ เลขสิบเจ็ดนี่มันหารอะไรไม่ได้เลยนี่ นี่ นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ แบบเลขจำนวนเฉพาะปะ
ใช่แล้วคุกกี้เลขจำนวนเฉพาะคุณผู้ชมคิดออกไหมครับลูกชายทั้งสามคิดยังไงก็คิดไม่ออกชายใหญ่เลยพาไปถามพ่อค้าดูน่าจะคิดเลขเก่งที่สุดในเมืองแล้วพ่อค้าก็ตอบว่าชายใหญ่เอ้ยเจ้าได้ครึ่งหนึ่งของสิบเจ็ดตัวก็เอามาหารสองได้มาแปดตัวครึ่งก็เอาอูฐตัวหนึ่งมาผ่าครึ่งซะสิคนอื่นๆก็หารไปเหมือนกันได้เศษเท่าไหร่ก็หันไปตามนั้นแหละผ่าแล้วก็ไม่รู้จะเอาไปไหนก็เอาเนื้อมาขายค่ะพวกเจ้าก็เอาตังไปใช้กันนะ
ได้เหรอ
บรรดาลูกชายไม่ยอมหรอกเพราะว่าเป็นอูฐรูปงามที่พ่ออุตส่าห์เลี้ยงมาจะเอามาขายพ่อค้าได้ยังไงชายกลางก็เลยลองไปถามทนายดังประจำเมืองครับอู้ เคสนี้ไม่ยากเลยครับผมคิดว่าคิดค่าทนายจากท่านชายใหญ่เป็นราคาหนึ่งตัวจากสิบเจ็ดก็เหลือสิบหกตัวท่านได้สิทธิ์ครึ่งหนึ่งก็รับไปก่อนได้เลยครับแปดตัว ส่วนท่านชายกลางผมคิดว่าขอค่าทนายหนึ่งตัวเมื่อกี้สิบหกตัวเหลือสิบห้าตัวแล้วนะครับเอาสิบห้าหารสามได้ห้ารับเลยครับห้าตัวท่านชายน้อยเมื่อกี้สิบห้าตัวพี่กลางเอาไปแล้วห้าตัวใช่ไหมครับเหลือสิบตัวผมขอคิดค่าทนายหนึ่งเหมือนกันก็เหลือเก้าตัวเอาเก้าหารเก้าได้หนึ่งพอดีหนูได้เป็นหนึ่งตัวนะท่านชายน้อย perfect perfect
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุกกี้ว่ามันแปลกๆนะ
ชายน้อยก็เอะใจเหมือนกันบอกพี่ๆว่าไปปรึกษาคนอื่นดีกว่าคราวนี้เนี่ยชายน้อยก็เลยพาไปหานักปราชญ์ในเมืองครับ <laughs> ถ้าพวกเจ้ารู้จักคิดบวกก็จะแบ่งกันไม่ยากเลย
หมายถึงให้ลูกชายมาบวกกัน ใครต่อยชนะก็เอาอูฐไปเลย
ไม่ใช่อย่างนั้นนักปราชญ์เนี่ยกล่าวไว้ว่า <laughs> ข้าจะให้เจ้ายืมอูฐตัวหนึ่งมันชื่อเจ้าอูฐอูฐของข้าเองทีนี้พวกเจ้าก็จะมีอูฐสิบแปดตัวชายใหญ่เอาไปครึ่งหนึ่งเจ้าก็รับไปเก้าตัวชายกลางได้หนึ่งในสาม สิบแปดหารสามได้หกเจ้าก็รับไปหกตัวส่วนชายน้อยได้หนึ่งในเก้า สิบแปดหารเก้าก็ได้สองเจ้าก็ได้สองตัวละชายน้อย
อ้าว แต่แบบนี้คุณนักปราชญ์ก็ขาดทุนสิ เสียเจ้าอูฐไปให้เขาอะ
ไม่หรอก ลองคิดดีๆนะคุกกี้ จาก สิบแปด ตัวเนี่ย ชายใหญ่ได้ไป เก้า ชายกลางได้ไป หก ชายน้อยได้ไป สอง ก็เหลือ หนึ่ง ตัวพอดี งั้นข้าก็ขอเจ้าอูฐคืนละนะ <laughs>
เอ๊ะ จริงด้วย ทำไมเป็นแบบนี้ได้อะ
และแล้วสามพี่น้องก็ได้เลี้ยงดูอูฐอย่างมีความสุขตามเจตนารมณ์ของท่านพ่อ เป็นยังไงมั่งนิทานเรื่องนี้มันสอนให้เรารู้จักคิดอีกแบบเลยนะ ถ้าทุกคนเอาแต่ห่วงผลประโยชน์ตัวเอง มันก็อาจจะเถียงกันไม่จบ แต่ถ้าหยุดคิดสักนิดนึงแล้วคิดบวกเอาปัจจัยภายนอกมาคิดบ้าง มันก็อาจจะทำให้ทุกคนเลิกทะเลาะกันได้นะครับ
เอ้ยเรื่องนี้ดีอะชอบ ฝากกดไลค์กดติดตาม WiTcast และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ